เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FBSPhrae Forex ครับ วันนี้ก็อยู่กับผมโค้ช Mike สำหรับวันนี้นะครับเราอยู่กันในรายการวิเคราะห์กราฟเช้าประจำวันที่ สิบเอ็ด เดือนสิงหาคม ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวนี้นะครับเราก็จะมาดูคู่นะครับ EU GU แล้วก็ทองคำเช่นเดิมนะครับ เพิ่มเติมก็คือกำไรท่วมพอร์ตนะครับคุณผู้ชม หลังจากที่เมื่อวานนะครับมีข่าวประกาศเนาะประกาศตัวเลขนะครับของ ยู เอส ดอลลาร์เนาะข่าวของแดงตอนทุ่มครึ่งนะครับ ก็ตามแผนเลยก็อย่างอย่างที่เราวางแผนกันไว้นะครับ ก่อนหน้านั้นนะก็คือราคาเนี่ยได้เบรกกรอบนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็ย่อลงมา retest ตรงนี้เพื่อทำ throwback นะสุดท้าย พุ่งกลับขึ้นมาปึ้งนะครับผมมา test แนวต้านที่ สาม เลยนะครับที่ให้ไว้แล้วก็คือ หนึ่งจุดศูนย์สามหกศูนย์ นะครับแล้วก็ย่อลงมานะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนนะที่เข้าเดินมาด้วยกันเนาะแล้วก็มีคู่หนึ่งนะครับ เอ ยู นี่มาเต็มจัดๆนะครับ ดีเมื่อวานแบบว่าขึ้นรถทันนะครับ ในห้องไลน์นะก็ให้สัญญาณไป buy เอ ยู ด้วยนะครับ ใครขึ้นรถมาก็ยินดีด้วยนะครับกำไรกันไปแล้วหลายๆคนนะ ยู เจ ก็ลงมาตามแผนนะครับ มาเอาละเดี๋ยวยังไงก่อนชมคลิปนะครับ ก็ฝากคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามช่อง FBSPhrae Forex ไปด้วยละกันนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิป Forex ดีๆแบบนี้ครับ โอเค ถ้าทุกคนกดกันแล้วนะครับ เรามาเริ่มชมคลิปกันเลยครับ let's go เบาเสียงหน่อยเหมือนเหมือนเสียงเหมือนเสียงเพลงจะดังไปนะ โอเค มาเดี๋ยวมาดูคู่แรกกันก่อนนะครับ คุณผู้ชมก็จะเป็น อี ยู อาร์ ยู เอส ดี นะครับ ก็ตามที่เกริ่นไปตอนต้นคลิปนะครับ ราคาได้ยก high ขึ้นมาแล้วครับ แล้วก็มา test แนวต้านนะครับที่ให้ไว้เนาะก็มา test หนึ่งจุดศูนย์สามหกศูนย์ นะครับ แล้วย่อลงมาเลยนะ ใครที่เข้า sell มาตอนปลายไส้นี่ก็โอ้โห อิ่มๆกันไปนะครับกำไรแบบจุกๆ โอเคมาเดี๋ยววันนี้เรามาดูทิศทางกันต่อนะครับสำหรับภาพรวมของ เอช โฟร์ เนี่ยคือราคายกยก high มาตรงนี้ถามว่าปลอดภัยหรือยังนะครับจริงๆก็ยังยังไม่พ้นนะครับ เรียกว่าต้องบอกว่ายังไม่พ้นกรอบเทรนนะครับที่ที่ตีไว้ตรงนี้นะ แล้วก็แต่เขาเรียกว่าไง คือเทรนรองอ่ะ <coughs> นี่ครับคุณผู้ชมคือราคายก low มาค่อนข้างสวยงามนะครับ ซึ่งตรงนี้นี่ก็เป็น high ที่สูงขึ้นแล้วนะ วันนี้ก็เล่นง่ายเลยนะครับคุณผู้ชมถ้าย่อลงมาวันนี้เดี๋ยวรอ รอหาจังหวะย่อ buy ต่อนะสำหรับ EU นะครับ อาจจะต้องย่อก่อนนะเพื่อที่จะยก low ขึ้นมาอีกทีนึงนะครับอ่าจุดนี้ก็ชิดกรอบเทรนด้านบนนะครับ ก็ใครที่เข้าออเดอร์ buy มาก็อาจจะเก็บกำไรทำรอบกันไปก่อนก็ได้นะครับ หรือว่าอาจจะแบ่งถือไว้บางส่วนนะ ใครที่ถือออเดอร์ด้านล่างมาตรงนี้อยู่แล้วแบบอยากลอง run ดูก็ก็ปลอดภัยอยู่นะครับ ก็ยัง run ไปได้อยู่นะ ส่วนตัวมองว่ามีโอกาสที่จะขึ้นไปได้ต่อนะครับ ดูจาก time frame day แล้วนะครับ วันนี้ก็แรงซื้อกลับขึ้นมานะ เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้วันพฤหัสนะครับ ก็มาดูว่าถ้าเกิดวันนี้พุ่งกลับขึ้นมาแล้วยืนยืนเบรกนะครับ เบรกเบรกเส้นกรอบเทรนตรงนี้ขึ้นมาได้นะครับ อาจจะปิดแถวแถว หนึ่งจุดศูนย์สี่ ตรงนี้ขึ้นมานี่คือสวยจะจัดนะครับ วันศุกร์ก็น่าจะไหลไหลไปต่อเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชม ทิศทางก็น่าสนใจแล้วนะครับ เริ่มมาดีละ มาต่อไปเดี๋ยวเรามาหาจังหวะเข้าออเดอร์กันครับ ในสำหรับวันนี้นะ ใครที่ปิดออเดอร์ไปแล้วก็เดี๋ยวรอรอย่อครับคุณผู้ชม <laughs> รอย่อนะฮะ แล้วก็หาจังหวะเข้าด้วยกัน วันนี้อาจจะย่อย่อมาไม่เยอะนะครับ ส่วนตัวมองว่าสักโซน เต็มที่ก็น่าโซนนี้นะครับคุณผู้ชม หรืออาจจะแค่ ยี่สิบสามจุดหก ตรงนี้แล้วอาจจะเด้งเลยก็ก็เป็นไปได้นะ เพราะว่า ราคา bullish นะครับ ค่อนข้างสูงนะ <coughs> อ่ะให้ไว้ใกล้ๆเลยแล้วกันนะครับ ใครใครที่ยังไม่ได้เข้าออเดอร์เนี่ยก็ลองไปวางแผนกันดูนะครับ แนวรับวันนี้ให้ไว้ หนึ่งจุดศูนย์สองหกร้อย หนึ่งจุดศูนย์สองสามร้อย นะครับ แล้วก็ หนึ่งจุดศูนย์สองศูนย์ศูนย์ นะครับ ส่วนแนวต้านครับ ถ้า กลับขึ้นมาอีกทีนึงนะฮะ ราคาจะไปที่ไหนต่อ หนึ่งหกหนึ่ง ตรงนี้ผ่านมาแล้วนะครับ ถ้าจะไป สองหกหนึ่ง นี่มันมันไกลไปนะครับ สองพันเจ็ดร้อย คิดว่าไม่ไม่น่าถึงนะครับ เพราะงั้นเดี๋ยวเราจะต้องตีฟิโบนัชชีนะครับของกรอบ ชุดนี้ โอเค ยี่สิบสามจุดหก นะครับ มันก็มันก็อยู่ไกลอยู่นะ <laughs> จาก จากราคานี้ก็ยังยังไปต่อได้อีกนะครับ อีกประมาณ สองพัน น่ะถึงถึงจะเป็นแนวแนวต้านสำคัญนะครับคุณผู้ชม อ่ะเดี๋ยวลองลองชุดเล็กๆสักหน่อยนึงนะครับ <coughs> ชุดนี้ครับปึ๊บ โอเค ให้ไว้โซน หกสิบจุดแปด แล้วกันนะครับ มาให้ไว้สามโซนนี้ครับ จะเป็นโซนบริเวณ ห้าสิบจุดศูนย์ นะครับ ถึงประมาณ หกสิบจุดแปด นะครับ ของของชุดนี้นะ ที่ที่ตีฟิโบเมื่อกี้นะครับ ประมาณนี้ โอเค สรุปนะครับสำหรับคู่ของ อี ยู นะครับ วันนี้มองว่าทิศทางมีโอกาสขึ้นไปได้ต่อนะ เดี๋ยวรอหาจังหวะย่อนะครับ ตอนไอหาจังหวะเข้าบายนะครับ ตอนราคาย่อลงมาเนาะ ก็รอที่แนวรับตามตามแนวที่ให้ไว้เลยนะครับ ตั้งแต่ หนึ่งจุดศูนย์สองหกร้อย ลงมานะครับ ถึงประมาณ หนึ่งจุดศูนย์สองหนึ่งร้อย นะครับ <coughs> ส่วนแนวต้านครับ แนวต้านวันนี้ให้ไว้ หนึ่งจุดศูนย์สามแปดร้อย หนึ่งจุดศูนย์สี่สองร้อย แล้วก็ หนึ่งจุดศูนย์สี่เจ็ดร้อย นะสำหรับใครที่จะเป็นชาวสวนเซลล์สั้นๆนะครับ ก็ไปรอ รอแนวต้านสำคัญด้านบนนะครับ ประมาณนี้ไงก็ลองไปวางแผนกันดูนะครับ โอเค ต่อไปครับเรามาดู จี บี พี ยู เอส ดี นะครับ ก็ขึ้นมา test สามแนวต้านเช่นเดิมนะครับ เช่นเดียวกันกับ อี ยู เลยที่ให้ไว้เนาะ ก็ราคาก็ย่อลงมาเลยนะครับ วันนี้ภาพรวมก็ยังเป็นยังมีโอกาสที่จะขึ้นไปได้ต่อนะครับ เพราะว่าแรงซื้อเนี่ยเริ่มกลับมากันแล้วนะครับ ค่อนข้างสวยงามนะครับ เดี๋ยวนี้รอหาจังหวะย่อบายเช่นเดียวกันครับ วันนี้คิดว่าน่าจะย่อไม่เยอะเหมือน อี ยู เลยนะครับ <laughs> อาจจะมาแถวๆโซนนี้ ให้ไว้ สามสิบแปดจุดสอง นะครับ เหลื่อมๆตรงนี้แล้วกันนะครับผม ชิดกรอบเทรนด้านล่างด้วย อ่ะให้ไว้สามโซนนี้ครับสำหรับ จี ยู นะครับ แนวรับครับ หนึ่งจุดสองหนึ่ง สามร้อย หนึ่งจุดสองศูนย์ เก้าร้อย แล้วก็ หนึ่งจุดสองศูนย์ ห้าร้อย นะครับ แต่ว่าถ้าหลุด low ตรงนี้ไปก็คือ cut cut loss ทิ้งนะ ส่วน target ครับ ถ้าราคาลงมา test ตรงนี้ปุ๊บแล้วขึ้นไปได้ต่อนะครับ แนวต้านสำคัญเนี่ยยังให้ไว้ที่ หนึ่งจุดสองเจ็ด หนึ่งร้อย อยู่นะ ต้องต้องขึ้นมาเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะ แต่ว่าในช่วงระหว่างวันนะครับ อาจจะขึ้นมา test หกสิบจุดแปด ตรงนี้อีกรอบนึงนะครับ เพราะว่า <coughs> ขึ้นมาตรงนี้ก็เกือบเกือบ พันสองร้อย ไหม เออ พันสามร้อย เลยนะครับ น่าจะมีรอบย่อได้อยู่นะครับ ก็ให้ไว้เป็นโซนแนวต้านสำหรับวันนี้แล้วกันนะ แต่ว่าถ้าขึ้นมา test แล้วย่อแล้วมีโอกาสขึ้นไปได้ต่อนะครับ ก็อาจจะเก็บกำไรสั้นๆนะครับสำหรับชาวสวนนะ โอเค ก็ให้แนวต้านไว้นะครับ หนึ่งจุดสองสาม สองร้อย หนึ่งจุดสองสาม ห้าร้อย ครับ แล้วก็ หนึ่งจุดสองสาม เก้าร้อย แนวรับ หนึ่งจุดสองหนึ่ง สามร้อย ถึง หนึ่งจุดสองศูนย์ ห้าร้อย นะครับ ลองวางแผนดูนะครับ จี ยู โอเค ต่อไปครับ เรามาดู เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี นะครับ พี่ทองของเรานะครับ เมื่อวานขึ้นมาทะลุ พันแปดร้อย ไปได้ด้วยนะ ถือว่าค่อนข้างสวยนะครับ แต่ไม่ถึงแนวต้านที่อยาก sell นะ ก็คือ หนึ่งแปดหนึ่งสาม นะครับ ถือว่าเป็นแนวต้านสำคัญของเมื่อวานเลย แต่ว่าไม่ไม่ถึงนะ วันนี้ราคาเริ่มทุบมาแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของ frame เอช หนึ่ง เนี่ย ราคาได้ <coughs> เหมือนจะเบรกนะครับ เหมือนจะเบรกกรอบนี้มาได้แล้วนะ แล้วก็เส้น moving average นะครับ เริ่มตัดกันลงนะ ในรอบ ในรอบชุดนี้เลยนะครับผม ก็ทิศทางวันนี้น่าจะต้องย่อตัวลงมาก่อนนะสำหรับราคาทองคำนะครับ ในส่วนของ time frame เอช หนึ่ง เนี่ย อาจจะต้อง ไอ ไอ อาจจะต้องย่อลงมาแถวแถว ยี่สิบห้า นะครับ หรือ ยี่สิบ ตรงนี้อีกรอบนึงนะครับผม มาส่วนแนวรับครับ ให้ Fibonacci ไว้ก่อน โอเค แนวรับแรกนะครับ วันนี้ ยี่สิบสามจุดหก นะครับ ที่จะต้องลงมา test ก่อนเลยก็คือ หนึ่งเจ็ดแปดศูนย์ นะครับ มีโอกาสลงมา test ค่อนข้างสูงนะ แล้วก็อีกโซนหนึ่งก็คือ หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์ นะครับ โซนนี้ หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์ คือถ้าลงมา test สองโซนนี้แล้ว ราคาไม่สามารถหลุดไปได้แล้ววิ่งกลับขึ้นมาได้เลยเนี่ย จุดนี้จะกลายเป็น <coughs> ทำขาสี่นะครับ แล้วก็จะขึ้นไปห้าต่อนะครับ คุณผู้ชม อ่ะ แต่ว่าถ้ากรณีถ้าเกิดว่าหลุด หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์ มานะครับ แนวรับอีกทีนึงนะครับ ที่มีโอกาสเด้งก็คือ หนึ่งเจ็ดหกศูนย์ กับ หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ นะครับ โซนนี้จะเป็นชุดที่สองนะ ถ้าเกิดว่าเรา เอ็ม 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 ตั้งแต่ หนึ่งเจ็ดแปดศูนย์ ถึง หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง มาแล้วราคาไม่ไม่ rebound นะครับ อีกทีหนึ่งที่เราจะเปิดเนี่ยก็คือ หนึ่งเจ็ดหกศูนย์ ถึง หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ นะ จริงๆผมมองไว้ประมาณ หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ เลย ถ้าหลุด หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์ ตรงนี้มานะ <laughs> นะครับ จะต้องลงไปทำอีก low หนึ่งที่ต่ำกว่า low นี้นะครับ เพื่อเพื่อที่จะยกยก rebound ขึ้นมานะ เพื่อทำ high high ที่ต่ำลงอีกทีนะครับ หรือว่าอาจจะกลายเป็น sideway นะครับผม แต่ว่าภาพรวมตอนนี้ยังมองว่าวันนี้มีโอกาสที่จะลงไปได้ต่อนะครับ แต่ต้องมารอลุ้นว่าจะหลุด หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง ไป หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์ ตรงนี้ลงไปได้หรือเปล่านะครับ ถ้าหลุด หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์ ไปก็จะกลับเทรนกลายเป็นเทรนลงอีกทีนึงนะครับ หวังอีกทีก็น่าจะเจอกันที่ หนึ่งเจ็ดห้าศู นย์ หนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์ อะไรโซนๆนี้เลยนะครับ ลงมา retest แนวรับตรงนี้อีกทีนึง แต่ถ้าไม่หลุด หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์ นะครับ อันนี้เตรียม rebound กลับไปนะครับ new high อีกรอบน่าจะประมาณ หนึ่งแปดสามศูนย์ ถึง หนึ่งแปดห้าศูนย์ นะครับ อ่ะ ส่วนแนวต้านวันนี้ก็ยังให้ไว้ที่เดิมอยู่นะครับ ก็คือ หนึ่งพันแปด หนึ่งพันแปดร้อยสิบสาม แล้วก็ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า นะครับ คุณผู้ชม อ่ะ ยังไงก็ลองไปวางแผนกันดูนะครับสำหรับราคาทองคำ โอเคครับ ต่อมาเรามาดู ยู เอส ดี เจ พี วาย นะครับ อันนี้ยินดีด้วยครับ ใครที่เข้า ออเดอร์ sell ค้างไว้ตั้งแต่ก่อนหน้านู้นนะที่ผมให้ ออเดอร์ Signal Signal Sell ไปนะครับ ก็คือแถวๆโซนนี้เลยนะครับ sell กันมาค่อนข้างสวยนะครับ เมื่อวานก็ราคาก็ลงมาถึง target นะครับ ทะลุไปทะลุไปเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ ก็กำไรกันแบบจุกๆ กำไรท่วมพอร์ตกันทุกทุกคนทุกท่านนะครับผม ก็ยินดีด้วยนะครับ มาภาพรวมวันนี้สำหรับ ยู เจ นะครับ ค่อนข้างสวยงามนะ คือราคาเนี่ยได้หลุดนะครับ ต้องบอกว่าได้หลุดตรงนี้มาแล้วนะ ที่เป็นกรอบกรอบขึ้น เอ บี ซี ตรงนี้นะครับ ได้หลุดลงมาแล้วนะ แล้วก็กลับมาวิ่งในเทรนขาลงอีกรอบนึงนะครับ ส่วนตัวมองว่ายังคง run ได้อยู่นะครับคุณผู้ชม ใครที่ถือออเดอร์ sell มาชุดนี้อาจจะเก็บกำไรไปก่อนสักครึ่งนึงนะครับ หรือว่ากำไรพอใจแล้วอาจจะปิดไป เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย เหลือเหลือถือไว้แค่นิดนึงก็พอนะครับ แล้วก็รอ run run ต่อนะครับ ภาพรวมตอนนี้ยังมีโอกาสที่จะกดตัวลงไปได้อีกนะ เพราะว่า high ที่ทำทำล่าสุดเนี่ยที่เราเข้า sell กันเนี่ยคือเป็น high ที่ต่ำลงเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มี low ที่ต่ำลงละ อันนี้ก็เป็น low ที่ต่ำลงกว่า low นี้เรียบร้อยนะครับ ทีนี้คือรอเด้งขึ้นมานะครับ แนวต้านวันนี้จะต้องขยับลงมานะครับ เป็น high ที่ต้องต่ำต่ำกว่า high นี้นะ เนี่ยอาจจะขึ้นขึ้นมาถึงแค่โซนนี้ นี่ครับ มันจะ <laughs> มันจะเป๊ะอะไรขนาดนั้นครับ ตัวเลขก็ หกสิบจุดแปด ห้าสิบจุดศูนย์ แล้วก็ เจ็ดสิบแปดจุดหก นะครับ ชุดนี้เลย ตีก่อนเส้นอีก <laughs> ตีเส้นก่อนฟิโบอีกนะครับ แต่ว่าเป๊ะเฉย ก็ประมาณนี้ครับ แนวต้านวันนี้ หนึ่งสามสาม แปดร้อย ครับ หนึ่งสามสี่ สามร้อย แล้วก็ หนึ่งสามสี่ แปดร้อย นะครับ ส่วนนี้ถ้าขึ้นมา retest อีกรอบนึงแล้วไม่ไม่ทะลุนะครับ รอบนี้มี new low แน่นอนนะครับ เจอกันอีกทีน่าจะ หนึ่งสองแปด ถึง หนึ่งสองหก เลยนะครับ กำไรกันแบบจุกๆไปสำหรับ ยู เจ นะครับผม โอเค ยังไงก็ลองไปวางแผนกันดูนะครับ ต่อมาครับเรามาดู เอ ยู ดี ยู เอส ดี นะครับ ราคาขึ้นไปถึง target ไปเรียบร้อยนะครับ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ เจ็ดร้อย ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง แล้วก็ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง สามร้อย นะครับ ก็ใครที่ buy มาเมื่อวานก็อาจจะปิดกำไรทำรอบกันไปก่อนนะครับ วันนี้มองว่าต้องต้องย่อลงมาก่อนนะ เพื่อทำ low ที่ยกขึ้นต่อนะครับ อาอารมณ์จะคล้ายๆตัวของ จี ยู นะครับ GU กับ EU นะ แต่ว่าในอ่าอารมณ์จะคล้ายตัวของ เอ ยู เอ ยู เนี่ยจะคล้าย EU นะครับ เพราะว่าราคาเนี่ยได้ทำ high ใหม่นะ เห็นไหมครับ ราคาได้ทำ high ใหม่ขึ้นมา แต่ว่าตัวของ GU เนี่ยราคาไม่ได้ทำ high ใหม่นะครับ อันนี้ก็ยังน่ากลัวอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวรอดูว่าสามแนวรับนี้จะจะรับอยู่หรือเปล่านะครับ ถ้ารับอยู่ก็เตรียม high ใหม่ได้นะครับ อ่ะมาดู เอ ยู กันต่อ เอ ยู ตรงนี้นะครับทำ high ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ แสดงว่าสัญญาณ bullish มาค่อนข้างสูงนะครับ วันนี้อาจจะย่อได้ไม่เยอะนะครับผมก็ให้ไว้ สามสิบแปดจุดสอง นะครับ อันนี้เป็นแนวรับแรกนะ ห้าสิบจุดศูนย์ แล้วก็ หกสิบจุดแปด นะครับ ของชุดนี้ ชุดที่ราคาลงมา test ล่าสุดแล้วก็ขึ้นมาทำล่าสุดเมื่อวานนะครับ โอเค ส่วนแนวต้านนะครับคุณผู้ชม แนวต้านวันนี้จะต้องไปที่ราคาไหนครับโค้ชไปไปดูกันครับ แนวต้านวันนี้ขอขยับขึ้นเป็นแนวตั้งแต่ เจ็ดสิบแปดจุดหก ถึง แปดสิบแปดจุดหก นะครับ แล้วก็ระหว่างกลางนี้อีกหนึ่งไม้ อ่ะ ใครที่จะรอ S สั้นๆนะครับ ก็ไปรอสัก ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่งห้าศูนย์ ถึง ศูนย์จุดเจ็ดสองหนึ่งศูนย์ นะครับ มันจะมีรอบย่อสั้นๆได้นะครับ ในส่วนของภาพรวมสัญญาณ Divergence ตรงนี้ก็ยังคงยังคงไม่ยังคงไม่ไม่เกิด Divergence นะครับ ยังน่าจะต้องย่อแล้วก็อาจจะขึ้นไปได้ต่อนะครับผม อ่ะ ก็รอติดตามราคากันดูนะครับ แผนตามนี้เลย ถ้าลงมาแถว ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์ ถึง ศูนย์จุดหกเก้าหกศูนย์ ตรงนี้อีกรอบนึงก็น่าสนใจนะครับ ค่อยหาจังหวะทยอยเข้าบายกันอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับผมต่อมา นิวซีแลนด์ ยู เอส ดี นะครับ คู่นี้ก็ขึ้นมาคล้ายๆกับ เอ ยู เลยนะฮะ คู่ คู่นี้ อ่ะ ภาพรวมวันนี้ก็ยังมองว่าขึ้นต่อได้อีกนะครับ จริงๆ หลายๆคู่เลยอ่ะ มัน มันกำลังจะเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ คุณผู้ชม ถ้าเหลือติดไม้ติดมือไว้สักไม้สองไม้ก็รันกันไปได้นะครับ นี่เลย เนี่ย อันนี้คือลงขึ้นขึ้นมา test สามสิบแปดจุดสอง นะครับ ล่าสุดเนาะ ทีนี้ถ้าขึ้นไปต่อเนี่ย ต้องใช้เป็นชุดนี้ครับ เพื่อหาแนวต้านระหว่างวัน โอเค เจ็ดสิบแปดจุดหก ถึง แปดสิบแปดจุดหก โอเคครับ อ่ะ ให้ไว้ประมาณนี้ <coughs> แนวต้านวันนี้ยังมองไว้ ศูนย์จุดเจ็ดสี่สามศูนย์ ศูนย์จุดเจ็ดสี่เจ็ดศูนย์ แล้วก็ ศูนย์จุดเจ็ด เอ้ย โทษผม ศูนย์จุดหกสี่สามศูนย์ ศูนย์จุดหกสี่เจ็ดศูนย์ แล้วก็ ศูนย์จุดหกห้าหนึ่งศูนย์ นะครับ ส่วนแนวรับครับ ถ้าทุบลงมานะฮะ ทุบลงมาอีกทีก็น่าจะคล้ายๆทรง เอ ยู อ่ะนะครับ อาจจะย่อไม่เยอะนะ ระหว่างนี้แล้วกันก็ชิดๆบริเวณกรอบเทรนด้านล่างนะครับ ศูนย์จุดหกสามสี่ศูนย์ ถึง ศูนย์จุดหกสองแปดศูนย์ นะครับ อันนี้ก็น่าสะสมเหมือนกัน ยังไงก็ลองไปวางแผนกันดูนะครับ ต่อไปจะเป็น ยู แคท นะครับ ราคาพุ่งขึ้นมาล่าสุดเนาะ แล้วก็ไม่ผ่านแนวต้านนะครับ ทุบกลับลงมานะ คู่นี้ก็ยังแผนเดิมอยู่นะ ใครที่จะรอเข้า buy sell ก็ชิด <laughs> ชิดล่างกับชิดบนเลยนะครับ วันนี้ถ้าลงมาอีกทีนึง หนึ่งจุดสองหกหกร้อย ถึง หนึ่งจุดสองห้าเก้าร้อย นี่ก็น่าสนใจนะ แต่ว่าต้องรอสัญญาณ Divergence เกิดก่อน แล้วก็เริ่มมีสัญญาณกลับตัวนะครับ ถึงจะเข้าออเดอร์ อารมณ์คล้ายๆคู่ เอ ยู อะครับ เออ เมื่อวานเนี่ยที่ <coughs> indicator อะไรครบพร้อมสัญญาณมาก็ค่อยเข้านะครับ เข้าแล้วคือฝาเลยนะครับ โอเค คู่นี้ก็ให้ไว้แผนเดิมก่อนนะครับ แนวต้าน หนึ่งจุดสามศูนย์สี่ร้อย ถึง หนึ่งจุดสามหนึ่งห้าร้อย นะครับ ส่วนแนวรับครับ หนึ่งจุดสองหกหกร้อย ถึง หนึ่งจุดสองห้าเก้าร้อย นะครับ โอเค ต่อมาเรามาดู ยูฟังนะครับ โอ้โห คู่นี้ยังเสียดายไม่หายเลยนะครับคุณผู้ชม <laughs> ที่เราว่าจะเข้ากันแต่คลิป คลิปก่อนหน้านั้นนะครับ แล้วก็ตกรถไปนะ แต่ไม่เป็นไรครับ ได้ เอ ยู มานะครับ อันนี้ก็ลงมานะครับ ตามแผนเลยก็คือต้องทำโลใหม่นะ เกือบเกือบถึง target เราด้วยนะครับ ก็คือ หนึ่ง ศูนย์จุดเก้าสามแปดร้อย นะครับ เกือบถึงแล้ว โห เดินทางมา สองพันสามร้อย นะครับ ค่อนข้างสวยงามนะ ก็คู่นี้ เออ จริงๆถามว่าถ้าลงไปต่อเนี่ย สะสม buy จะดีไหมโค้ช เออ ถ้าลงไปต่อสะสม buy อืม ทำได้ครับ แต่ว่าต้องเก็บรอบสั้นๆเท่านั้นนะ เพราะว่ายังมองว่าอาจจะลงไปได้อีกนะครับ แนวรับสำคัญน่าจะถึงประมาณ ศูนย์จุดเก้าเก้าสองเก้าร้อย เลยทีเดียวนะครับ สำหรับ ยู อ่า ยูฟังนะ โอเค ก็ลองไปวางแผนกันดูครับ แต่ถ้าจะให้เข้าเซลล์จุดนี้มันก็ไม่ ไม่สวยแล้ว เพราะว่าราคาค่อนข้างต่ำแล้วนะครับ โอเค นี่ก็เป็นภาพรวมเชิงเทคนิคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเชิงข่าวกันนิดนึงแล้วกันนะครับ ก่อนจะจบคลิปนะว่าวันนี้มีข่าวอะไรแบบตื่นเต้นตื่นเต้นหรือเปล่านะครับ มาฮะ วันนี้มีประกาศตัวเลข พี พี ไอ นะครับ ของ ยู เอส ดอลลาร์ตอน สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะฮะ ช่วงเย็น โอเค ช่วง ช่วงดึกไม่มีอะไรนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวก็มาลุ้นกันอีกทีนึงนะครับ ข่าวกล่องแดงของ ยู เอส ดอลลาร์ตอนทุ่มครึ่งนะ วันนี้จะกลายเป็นรถไฟเหาะนะครับ หรือว่าจะบินเป็นขึ้นไปต่อเลยนะครับ โอเค โอเคครับผม อันนี้ก็เป็นภาพรวมนะครับ ของวิเคราะห์กราฟเช้าประจำวันที่ สิบเอ็ด เดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ยังไงหากใครชื่นชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามช่อง เอฟ บี เอส Thai Forex ไว้ด้วยละกันนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกทุกท่านนะครับ ปลอดฟ้ากำไรท่วมพอร์ตกันทุกคนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ไปแล้วครับ สวัสดีครับ